ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ทัพไทยไม่รอเขมรฟื้นตัวค่ะ ตัดถนนยุทธศาสตร์ผาหมออีแดงเขาพระวิหารเข้าบุกรื้อฐานหินใหญ่เขมร ช็อกระเบิดวินาศกรรมอื้อ กองทัพไทยมาดุค่ะและรวดเร็ว ล่าสุดตัดถนนยุทธศาสตร์ผาหมออีแดงเขาพระวิหาร ซึ่งขนานกับถนนของกัมพูชา ชัดเจนค่ะว่าเตรียมตัวปะทะรอบสาม งานนี้บุกถึงยอดเขาแน่นอน หลังจากเหตุการณ์ปะทะระหว่างไทยกัมพูชาค่ะ เมื่อช่วงกลางเดือนธันวาคมปี หกแปด ถนนหลายเส้นถูกถล่มเพื่อตัดขาดการเสริมกำลังพล หลังจากประกาศหยุดยิง สิ่งหนึ่งนอกจากเคลียร์พื้นที่แล้วนั่นก็คือการบูรณะพื้นที่ โดยเฉพาะในรอบที่สองนี้นะคะ ก็เห็นได้ชัดค่ะว่ากองทัพได้เคลื่อนที่ดำเนินการเตรียมความพร้อมอย่างรวดเร็ว และถนนยุทธศาสตร์หนึ่งเส้นที่น่าสนใจก็คงหนีไม่พ้นถนนยุทธศาสตร์ใหม่เลียบตีนเขาพระวิหาร ชัดเจนค่ะว่าจุดหมายรอบต่อไปหากเกิดการปะทะก็บุกถึงยอดเขาพระวิหาร ทวงคืนพื้นที่โดยรอบซึ่งเป็นของไทยทั้งหมดคืนแน่นอน ถนนยุทธศาสตร์เส้นใหม่นี้ค่ะ มีการเคลื่อนไหวสำคัญจากภาคประชาชน และเครือข่ายความมั่นคง นำโดยพระปัญญาวชิโรโมลี หรือท่านเจ้าคุณโซล่าค่ะ แห่งวัดป่าศรีแสงธรรม ที่ได้ลุกขึ้นมาเป็นแกนนำในการระดมทรัพยากรสร้างถนนคอนกรีตยุทธศาสตร์ บริเวณฝั่งผาหมออีแดงเลียบตีนเขาพระวิหาร ถนนสายนี้ถูกสร้างขึ้นบนพื้นที่ที่ฝ่ายไทยยืนยันกรรมสิทธิ์ค่ะ มีเป้าหมายก็เพื่อเลียบไปตามตีนเขาพระวิหาร ซึ่งเส้นทางนี้จะทอดตัวขนานไปกับถนนที่ทางการกัมพูชาเคยสร้างขึ้นทางวัดแก้วพุทธคีรีค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ ถูกออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทหารไทยสามารถเคลื่อนกำลังพลและส่งกำลังบำรุงไปยังฐานปฏิบัติการแนวหน้าได้รวดเร็วขึ้น แทนที่การเดินทางผ่านป่าอันรกชัดในอดีตค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็เริ่มมีการวางแบบเหล็กและเทคอนกรีตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม หกเก้า เป็นต้นไป เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ความมั่นคงที่เปลี่ยนไปค่ะ ถนนคอนกรีตเส้นนี้นะคะถือว่าเป็นถนนเชิงสัญลักษณ์และความมั่นคงค่ะ ที่ฝ่ายไทยเราพยายามที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการรักษาอธิปไตยเหนือดินแดน โดยเปลี่ยนจากนโยบายในอดีตที่ใช้ป่าเป็นแนวกันชน มาเป็นการสร้างเส้นทางคมนาคม เพื่อให้คนไทยและทหารเข้าถึงพื้นที่ได้จริง แม้ปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าวนะคะยังคงเป็นเขตอันตรายแล้วก็มีการเผชิญหน้ากันอย่างใกล้ชิด ระยะห่างระหว่างบังเกอร์เนี่ยเพียงแค่ สิบ กว่าเมตรในบางจุดค่ะ แต่นอกจากนี้นะคะทางกองบัญชาการกองทัพไทยโดยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือสทช.ค่ะ หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่สาม จัดชุดตรวจค้นทุ่นระเบิดพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษหน่วยปฏิบัติการ ทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ สาม จัดชุดปฏิบัติภารกิจสนับสนุนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก หรือช่องตาเลง เจาะช่องทางปลอดภัยตามระยะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตร ได้พื้นที่ปลอดภัย เจ็ดร้อยแปดสิบ ตารางเมตร และจัดชุดตรวจค้นทุ่นระเบิดสนับสนุนกองพันทหารราบที่ ยี่สิบสอง พื้นที่ฐานปฏิบัติการหินใหญ่ เข้าดำเนินการตรวจที่หมาย ตรวจพบสรรพวุธระเบิดดังนี้ ลูกยิงจากเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร หนึ่งร้อยห้า นัด กระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร สาม นัด กระสุนปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังขนาด แปดสิบสอง มิลลิเมตร สอง นัด ชนวนลูกยิงจากเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร เอ็ม สิบสอง หนึ่งร้อย เรือน ดินส่ง สาม ลัง ภารกิจดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของกองบัญชาการกองทัพไทย และศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติในการขจัดภัยคุกคามจากทุ่นระเบิด เพื่อคืนความปลอดภัยและความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ